นี่ร้านยำหัวหิน street food Bangkok Thailand นะครับรีวิวร้านดังแนะนำร้านอร่อย
ที่แม่ค้าสวยๆนะคะพี่
ที่ไหมครับสวยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ร้านนี้
รอย
สวยที่สุดในโลกเลยนะร้านนี้
ค่ะ
แต่จริงๆผมเคยกินนะ2-3 ครั้งแล้วนะ
พี่มากินแล้วหนูจำได้
มากินแล้วผมแอบมากินอยู่แล้วคุณจะใส่ดอกไม้ด้วยใช่ไหม มันจะมีดอก
ใช่ใช่มีดอกไม้แต่วันนี้ไม่มีดอกไม้พี่เพราะว่า
ไม้ <laughs>
ดอกไม้หาไม่เจอ
ดอกเขาเรียกว่าดอกดอกอะไรนะกล้วยไม้
กล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้ร้านนี้ <laughs> ดอกกล้วยไม้นี่ เป็นร้านยำแบบตะมุตะมิไม่ใหญ่มากแต่ว่าโอ้นี่เขาเรียกว่าน้ำตาลเคี่ยวนะ
ค่ะ
น้ำตาลโตนดน้ำตาลเคี่ยวนี่
ใช่ใช่
โอ้โหไม่หวานให้ตบ
ไม่หวานพี่
<laughs> ไม่หวานให้ตบเลยนี่
ไม่หวานไม่หวาน
พอเขาบอกไม่หวานนะนี่ปลาร้าโอ่งด้วยโอ้
ต้มเองนะคะ
ต้มเองด้วยนี่ใส่โอ่งเลย นี่ปิดฝาไว้กันแมลงวัน นี่ครับ นี่น้ำมะนาว
เปรี้ยวบางวัน
เปรี้ยวบางวันแล้วแต่อารมณ์แม่ค้า สูตรข้าวโพดมะม่วงนะครับ สูตรข้าวโพดมะม่วงเลย
พี่วันนี้มาเที่ยวอีกแล้วเหรอ
มาบ่อยครับผมผ่านไปผ่านมาก็ชอบแวะแถวนี้แหละ
ตัวเองวันนี้แซลมอนหมด มันเหลือหน้างานเลย
นี่ ของ แซ่บๆเอามาเยอะๆหน่อยแม่ค้า
ค่ะ
แซลมอนมีคนสั่ง
มันหมดพี่
อ๋อ เฮ้ยข้าวโพดมะม่วงไหลบัวโอ้หมูยอ
ใส่ไปเยอะๆเลยพี่
โอ้ เยอะเลยนะจะได้กลับบ้านเร็วๆใช่ไหม
ใช่หมดแล้วด้วย
หมดแต่กักของนี่มันไม่ได้กลับบ้านเร็วนี่ให้แบบนี้เลย แม่ค้าใจดีด้วยนะ เฮ้ยแบบนี้เขาเรียกเผ็ดน้อยเหรอ นี่สั่งกลับบ้าน โอ้แกจะไปเทใส่นู่น
วันนี้ไม่กินเบียร์หรอ
<laughs> ยังเลยช่วงนี้ นี่จะมีปลาหมึก กุ้ง ปู หมูยอ บาทาไก่
เอาละนะ
เนี่ยขาดแต่แซลมอนอย่างเดียวเนี่ย
เอาอีกที
เสียดายไม่มีแซลมอนสั่งได้เลยครับ แม่ค้ากำลังว่างอยู่ นี่สูตรของเขาก็จะประมาณนี้ ปลาร้านี่ไม่มีตอนเลยนะมีแต่น้ำมัน นี่
สแกนจ่ายได้
สีสันสุดยอด ราคาของแกนี่เริ่มต้นที่69 บาทใช่ไหม
ใช่
69
ประมาณ60
99 129 150นี่ราคาของเขานี่ราคาร้านนี้ ราคาประมาณนี้สูงสุดนี่ ยำรวมเว่อร์เลย280ไม่แพง ยำรวมเว่อร์น่าจะยำยกร้านของเขานะ280นี่พริกหมดแล้วก็ปั่นเอา ไม่มีครกอ่ะ มันเสียเวลาตำมันต้องปั่นเอา แหมปั่นเสร็จแล้วแป๊บเดียว อ๋อเขาจะใช้พริกเขียวนะ
พริกหอมพี่
เขาเรียกพริกหอมเหรอ
พริกหอมใช้พริกหอม
อ๋อพริกหอม
ร้านใช้พริกหอม
แล้วมันมีสีแดงบ้างไหมไม่มีจะเป็นสีนี้
ไม่มีพี่มันแล้วแต่บางทีอ่ะ
อ๋อถ้าพริกหอมจะเป็นสีเขียวส่วนใหญ่ แล้วก็จะทำน้ำยำก่อนแล้วก็จะใส่ข้าวโพดมะม่วงเข้าไปไหลบัวเอ้ยสายบัวนะอันนี้จะเป็นสายบัว
ใส่บัวใส่บัว
ชื่อร้านยำหัวหินเลยนะใครมาก็เจอนะหน้าเซเว่น สตรีทฟู้ดหัวหิน ไนท์บาซ่า เฮ้ดูผักซะก่อน อ๋อนี่เขาเรียกหมู
ยำคอหมูอะพี่
ยำข้าวหมูนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
119 บาท
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ข้าวหมูธรรมดานะแต่เป็นยำนะ
นะ
เป็นกะละมัง
ใช้คอหมูแท้นะ
ข้าวหมูแท้นะ
ใช้ที่ร้านใช้ของดีหมดเลย
อ๋อ แสดงว่าต้องมีคอหมูปลอมแน่
มีพี่คอหมูกรอบมี
<laughs> อ๋อมีด้วยมีจริงด้วยนะ บางคนก็ไม่รู้นะ
ใช่บางคนไม่รู้ว่า
นี่อุ้ยใส่เขาเรียกอะไรผักชีใบเลื่อยเหรอ
ค่ะ
ผักชีใบเลื่อยนี่มันจะหอมนะ จริงๆแล้วทำเลตรงนี้ก็ดีนะแม่ค้าเนาะ
ค่ะ
มันอยู่ด้านหน้าไง แล้วคนที่กินจริงๆก็เป็นคนไทยนะไม่ใช่ต่างชาติ
ใช่ใช่
อยู่ตรงนี้เหมาะแล้วอยู่หน้าเซเว่นนะครับ เนี่ย จะสามารถกินที่ร้านได้สั่งกลับบ้านได้นะนี่หน้าเซเว่นเลย ตรงนี้นะครับ แม่ค้าทำไวมาก นี่เสร็จแล้วก็ใส่กล่องนะ ทำกัน2 คนเอง นี่เต็มกล่องเลย
ปลาร้ามา ไม่ได้หยุดเลยอ่ะ
ไม่ได้หยุดหรอกดีแล้วจะได้กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วนะพี่จะกินอะไร
อ๋อ ยังเดี๋ยววันนี้พี่จะ survey ก่อนนี่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ใส่กล่องแบบนี้ ซ้อน <laughs> มันหนักนะน่ะเป็นกิโลเลย โอ้ยปลาร้านัวมากร้านนี้หอมเลย นี่ลูก นี่แม่ค้าเอ้ยลูกค้ามาซื้อ ขาประจำนะ
หมดแล้วเนี่ย
ค่อยๆหมดทีละอย่างนะร้านนี้เขาจะหมดแล้วหมดเลยนะค่อยไม่สต็อกของเยอะ ใครจะกินก็ต้องรีบมาหน่อย ปลาโลมากับแซลมอนหมดไปแล้ว
เหลือแต่ปลาวาฬใช่ป่ะ
เหลือแต่ปลาวาฬนะ ยำปลาวาฬก็มีนะครับ ทำกัน2 คนนี่ดูดิ โอ้ใส่หอมแขก ปลาทาไก่อันนี้ยำรวมแน่เลยเนี่ย
ค่ะพี่ลูกค้าเลือก3-4 อย่าง
เราสามารถเลือกได้นะแล้วก็จะรวมราคาให้ มิกซ์ได้นะครับ นี่ไข่แดง
ไปไปไป
โอ้เยอะเยอะ อันนี้รวมหลายอย่าง
พี่วันนี้มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ ชื่อพี่โจชื่อพี่โจ
เสร็จปะหนึ่ง
นี่ เออพริกนี่มัน ดูดิ เห็นว่าเขียวๆนี่มันเผ็ดนะไม่ใช่ไม่เผ็ดนะใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดพี่
เผ็ด เนี่ย
มันเป็นพริกหอมที่แพง
เป็นพริกหอมที่แพง เนี่ยพริกจะเป็นอย่างนี้นะ เขาเรียกพริกหอม พริกหอมพริกหอม ข้าวโพดมะม่วงนี่มียำมาม่าด้วย ยำมาม่าก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่ นี่ แม่ค้ายำรัวๆเลยนะครับ
ไปอ่ะ
นี่ยังไงยังมาลืมมาอุดหนุนแม่ค้านะหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ร้านเขา
รีบมาค่ะจะหมดแล้วมะนาวหมด
นี่ ยำหัวหินตลาดโต้รุ่งนะ นี่ร้านนี้เลยร้านแบบนี้เลยนี่ชื่อร้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะครับ นี่ครับ นี่อร่อยจริงครับร้านนี้มากินหลายรอบแล้วนะครับนี่ ชื่อร้าน ยำหัวหินนะ สุดยอดครับร้านนี้ครับ นี่ เอาแล้วอย่างยำมาม่าเท่าไหร่อ่ะ
60 บาทค่ะพี่
อ๋อพวกนี้60มันจะใส่พวกของไอ้ของสุกใช่ไหม ที่ว่าเหมือนกับรวมๆกัน
ไอ ยำมาม่าที่ร้านอะหนูจะใส่
หมูยอ
หมูสับ
หมูสับ
ไส้กรอกปูอัดแล้วก็นี่ให้ด้วยสามสี่อย่าง
อ๋อ อิ่มเลยนะ
อิ่ม อิ่มเลยแหละอะอิ่มจริง
อิ่มเลยเนาะ นี่ครับสุดยอดครับ
ๆหนูใช้ของดีนะไม่ได้ใช้แบบของอันนี้ไม่
ครับ